ตอนนี้ผมจะเข้าถนน อะไรครับตอนนี้ วิภาวดีนะ เข้าถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลาดพร้าววังหิน
รถกำลังจะเลี้ยวครับตอนนี้ ซึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยครับก็จะทำคูคลองนะครับเนี่ย คูคลองเนี่ยครับ เพื่อปรับปรุงคูคลองให้มันดูดีนะครับซึ่งเขากำลังทำกันอยู่เมื่อไหร่แล้วเสร็จก็จะดูดีเลยละ ซึ่งจะเป็นโครงการปรับปรุงคูคลองถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเอง ตอนนี้ก็ปรับปรุงไปบางส่วนก็แล้วเสร็จนะครับบางส่วนก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็อีกนานนะปรับปรุงนานแล้วนะครับยังไม่แล้วเสร็จสักทีเลยนะครับผม เราก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเนี่ย
ต่อไปบน
กำแพงข้างหน้าเนี่ยครับ
อีก3 กิโลเมตร
เขาจะทำเป็นแบบนี้สวยๆเลยนะโมเดลมันสวยเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะยังไม่แล้วเสร็จนั่นเอง เราต้องรอดูนะว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จนะครับ
อีก
ปรับปรุงคูคลองถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเอง
ซ้ายเข้าสู่ถนน
เพื่อจะมีคลองสายน้ำสวยนะครับผมข้างหน้าก็ตรงสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะเนี่ย วัดเสมียนนารีนั่นเอง
อีก200 เมตร
ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ
โชคชัย4
เนี่ยเขาปรับปรุงเนี่ยสวยๆเลยนะเขาทำสวยๆเลย คูคลองเนี่ยครับตลอดถนนวิภาวดีแหละเพราะว่า ปรับปรุงคูคลองถนนริมถนนวิภาวดีรังสิตของกรมทางหลวงนะครับผม เกี้ยวฝาเข้าโชคชัย4ทางไหนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางนี้